ขอบคุณมากเลยครับ ในส่วนของในวันนี้นะครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับก็จะมีเครือข่ายงดเหล้านะฮะซึ่งจะเป็นเครือข่ายของ พี่น้องประชาชนนะฮะที่ได้รวมตัวกันนะก็สืบเนื่องมาจากว่าได้เห็นภาพของในแต่ละปีเนี่ยนะมีอันตรายมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะก็เลยได้มีเครือข่ายนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อรณรงค์นะก็อยู่ในเครือข่ายของโครงการเมาไม่ขับนะซึ่งทางกรมการตำรวจนครบาลเราก็ได้ดำเนินการนะฮะและในวันนี้เนี่ยก็ได้มามอบหนังสือนะให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งผมก็จะเป็นผู้รับมอบนะในการที่จะนำรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์นะของเครือข่ายนะครับแล้วก็จะมีการมอบป้ายนะเช่นนี้นะครับเพื่อที่จะไปติดในจุดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจแล้วก็เป็นในส่วนของตู้ยาม นะแล้วก็จุดบริการประชาชนต่างๆนะฮะเพื่อรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะให้มีจิตสำนึกนะในการที่จะ งดเหล้านะรวมทั้งเมื่อสักครู่ทางประธานกลุ่มนะฮะกลุ่มเครือข่ายก็ได้เรียนผมนะฮะว่าในส่วนของการดื่มเหล้าในรถนะฮะก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาสื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะฮะเดี๋ยวเรียนเชิญ ที่สงกรานต์ นะครับเดี๋ยวคุณสงกรานต์นะฮะเข้ากับวันสงกรานต์พอดีนะฮะชื่อสงกรานต์เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับทางสื่อมวลชนนะฮะเพื่อที่จะขยายความที่ผมได้นำเรียนนะครับเดี๋ยวผมรับหนังสือไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ